ก็หอมใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็น ทะเลสีดำ ไม่มีแสงไฟ มองไม่เห็นทาง เธอกลัวหรือไม่
ได้ยินเสียงเธอ จะกลัวอะไร จับมือฉันไว้ ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่จะคลื่นลม
กอมใจฉันในความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่
ยังมีแสงดวงดาวที่คอยนำทางให้เราก้าวไป
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
ทะเลสีดำ
ไม่นานก็ช้า
ค่ำคืนเหน็บหนาว
จับมือฉันไว้
ทะเลสีดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
จะทำเช่นไร
กอดฉันไว้เธอ
ทะเลสีดำ ทำให้ฉันกลัว อาจทำให้เธอ นั้นต้องลำบาก
ไม่เห็นเป็นไร อย่าไปคิดมาก มันคงไม่ยาก เพียงเธอจับมือฉัน
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่จะคลื่นลม
อ้อมใจฉันในความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล
ยังมีแสงดวงดาวที่คอยนำทางให้เราก้าวไป
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
ทะเลสีดำ
ไม่นานก็เ
ค่ำคืนเหน็บหนาว
จับมือฉันไว้
ทะเลสีดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
จะทำเช่นไร
กอดฉันไว้ เธอ
ทีมเด็กกำพร้าครับโอ้น่ารักทีเดียวนะครับ เชิญพี่ปังก่อนเลยครับ
ตั้งแต่ดูมานะครับโชว์นี้เป็นโชว์ที่น่ารักที่สุดนะครับ
ครับ
อ่ะน้องบอส ทั้งคู่เลยทั้งสองคนเนี่ยนะครับโชคดีมากๆมีเนื้อเสียงซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆนะครับทั้งคู่จะมีปัญหาก็เรื่องจังหวะทั้งคู่เลยนะครับต้องปรับปรุงนะครับคราวนี้น้องบอสก่อนเนื้อเสียงหนาๆเท่ๆของบอสเนี่ยนะครับ ต้องมี dynamic ด้วยนะครับเวลาร้องเนี่ยมันจะต้องมีสั้นยาวหนักเบาให้ชัดขณะนี้มันจะเรื่อยๆเป็นนิดนะครับแต่ไม่เป็นไรหล่อขนาดนี้นะครับแค่ยิ้มนี่เขาก็กรี๊ดกันไส้แตกแล้วนะครับ ขอให้พัฒนาต่อไปอีกโอเคคราวนี้มาน้องเกรฟนะครับ เป็นคนที่เข้าใจเรื่องการถ่ายทอดอารมณ์ของการแสดงได้ดีมากนะครับ สังเกตไหมว่าเมื่อไหร่ที่เราเขาเรียกว่าไฟติดแล้วเนี่ยนะครับ อย่าว่าแต่แสดงเลยร้องก็จะเพี้ยนน้อยลงจังหวะก็จะดีขึ้นเพราะฉะนั้นนะครับต้องพยายามเอาใจใส่ในเพลงเยอะๆพี่ปังเคยบอกไว้ว่าน้องเกรฟชอบมีเรื่องกังวลใจเวลาขึ้นมาโชว์วันนี้พี่ไม่เห็นแล้วน่ารักที่สุดเลยครับขอให้โชคดีครับ
คุณโซ่ครับเชิญครับ
เก่งทั้งคู่ครับ ขอชื่นชมน้องบอสเหมือนที่พี่ปังบอกน้องบอสมีเสียงที่มีเสน่ห์มันแหบนิดๆแล้วก็มันนุ่ม มันเหมาะกับเพลงแบบนี้แหละเพลงชิลๆเรื่อยๆแต่ต้องมี dynamic นะครับส่วนน้องเกรฟ ถ้าพูดถึงการร้องเนี่ยน้องเกรฟน่าจะทิ้งเสียงให้มันเข้ากับน้องบอสอีกนิดนึงน้องเกรฟจะรีบไปหน่อยมันห้วนแต่ดู overall แล้วเนี่ยน้องเกรฟมีเสน่ห์มากดูแววตาน่ารักมากดูแล้วพี่เชื่อเลยว่าเป็นผู้หญิงที่จะทำให้ผู้ชายคนนี้มีความสุขเก่งมากครับ
คุณสุเมธครับ
ในฐานะที่เคยทำอัลบั้มที่เกี่ยวกับทะเลมาเลยหนึ่งชุด แล้วก็คิดเกี่ยวกับเรื่องทะเลมาเยอะมากในการร้องเพลงนะผมว่าสองคนนี้ก็ตีความแตก แล้วก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเพลงนี้จับฉลากแล้วครับ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าต้องขอบคุณฟ้าดินว่ามันลง ดังกริ๊กมากเหมือนกับโอ้โห เหมือนตัดเสื้อไว้ให้ใส่เลยนะฮะ ก็ ผมเห็นทะเลเลย แล้วก็ผมเห็นทะเลสีดำที่ใสแล้วก็น่ารักเป็นธรรมชาติมากครับ
ขอบคุณครับ
ทีมเด็กกำพร้าครับ V10 บอสและ V2 น้องเกรฟนะครับ